สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกเสริมทักษะการอ่านการเขียนบัญชีคำพื้นฐานชั้นป .หนึ่ง กันต่ออีก สิบห้า คำค่ะ วันนี้เราอยู่ในหมวดของบอใบไม้ค่ะ เรามาเริ่มคำที่หนึ่งกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งบ้วน เช่นบ้วนปากนะคะ บออัวนอบวนไม้โทบ้วน คำที่สองค่ะ บอ บออบอไม้เอกบอ คำที่สามบอก บออกอบอก คำที่สี่บอด บออดอบอด คำที่ห้าบอน บออนอบอน คำที่หก บ่อน บออนอบอนไม้เอกบ่อน คำที่เจ็ดบ่อย บออยอบอยไม้เอกบ่อย คำที่แปดบัง บออะงอบัง คำที่เก้าบันได บออะนอบัน ดอไอได บันได คำที่สิบ บาง บออางอบาง คำที่สิบเอ็ดบ้าง บออางอบางไม้โทบ้าง คำที่สิบสองบ้าน บออานอบานไม้โทบ้าน คำที่สิบสามบ่าย บออายอบายไม้เอกบ่าย คำที่สิบสี่บิน บออินอบิน คำที่สิบห้าบุก บออุกอบุก ครบสิบห้าคำแล้วเรามาทวนกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ คำที่หนึ่งบ้วน คำที่สองบ่อ คำที่สามบอก คำที่สี่บอด คำที่ห้าบอน คำที่หกบ่อน คำที่เจ็ดบ่อย คำที่แปดบัง คำที่เก้าบันได คำที่สิบบาง คำที่สิบเอ็ดบ้าง คำที่สิบสองบ้าน คำที่สิบสามบ่าย คำที่สิบสี่บิน และคำที่สิบห้าบุกค่ะ เด็กๆลองฝึกอ่านฝึกเขียนดูนะคะ แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูว่าเรานั้นอ่านได้หรือว่าอ่านไม่ได้ค่ะ ฝึกเยอะๆนะคะ